รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการ คนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเรื่องราวเปลี่ยนโลกของพระรูปหนึ่ง ซึ่งในอดีตท่านเคยเป็นช่างภาพทำงานอยู่สหรัฐอเมริกานานกว่า สิบ ปี จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่กลับเลือกก้าวสู่ทางธรรม และทำงานพัฒนาชุมชนทางด้านการเกษตร โดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นที่ตั้ง อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ท่านละทิ้งทางโลก หันหน้าเข้าสู่ธรรม และเริ่มทำงานพัฒนาชุมชนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันครับ เราไปทำความรู้จักพูดคุยกับพระอาจารย์สังคมธนปัญโยกันเลยครับ
อาตมาพระสังคมธนปัญโย ซึ่งตอนนี้เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียง
ก่อนที่หลวงพ่อสังคมจะออกบวช หลวงพ่อทำอะไรมาก่อนบ้างครับ
ก่อนที่จะบวชจริงๆแล้วเนี่ยได้มีโอกาสไป ศึกษาต่อที่อเมริกา ตอนนั้นก็จบมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จบปริญญาโทด้านบริหารการศึกษาก็ตั้งใจจะไปทำปริญญาเอกด็อกเตอร์อยู่ที่อเมริกาแหละแต่มันก็เนื่องจากพื้นฐานภาษาอังกฤษเราไม่ดีพอคณบดีเขาเห็นประวัติ ที่เราส่งไปว่าเรานี่เก่งทางด้านช่างภาพเขาก็เลยบอกว่า why don't you go for photography school ครับผมเป็น certificate for photography ก็คือเป็นใบประกาศเฉพาะช่างภาพหนังสือพิมพ์ ก็เรียนอยู่ที่นั่นสี่ปีที่ดัลลัสเท็กซัสผมก็ได้ไปอยู่ที่บริษัทหนึ่งซึ่งถ่ายภาพสวยมากเลยชื่อว่า John Hensworth Photographer ผมก็ไปฝังตัวเป็น Photo Assistant อยู่ที่นั่น จากนั้นเขาก็รับเข้าเป็นช่างภาพในบริษัทบริษัทนี้รับงานทั่วโลกเลย ครับรับงานถ่ายรูปทั้งยุโรปอเมริกาก็ถือว่าเป็น อาชีพ และก็เป็นสิ่งที่ หลวงพ่อเนี่ย ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตว่าเราเป็นลูกอีสาน เป็นคนบ้านนอกเล็กๆไต่เต้าไปจนกระทั่ง สำเร็จในอาชีพการงานคือการได้เป็นช่างภาพ
เห็นว่าหลวงพ่อสังคมพอเรียนจบแล้วก็ทำงานเป็นช่างภาพที่นั่นเลย อะไรที่ทำให้ตัดสินใจหันหน้าสู่ทางธรรมครับ ทั้งๆที่ถือว่ากำลังไปได้ดีเลยกับอาชีพช่างภาพในตอนนั้น
เนื่องจากว่าตอนนั้นไปเรียนหนังสือและทำงาน พ่อเสียชีวิตไม่ได้กลับเมืองไทย ห่างมาสองสามปีแม่ปวดท้องเจ็บท้องมากเลย หลวงพ่อเองตอนนั้นก็รู้สึกเจ็บปวดแทนแม่หลวงพ่อก็ สงสารแม่แล้วมีความสำนึกกตัญญูตอนนั้นชีวิตผมไปเลยผมยอมตายแทนแม่ขอให้แม่มีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ โทรมาจากสุรินทร์ น้องสาวยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็บอกพี่ พี่รู้ไหมเมื่อคืนนี้แม่เนี่ยหมอบอกว่าไม่รอดแล้ว หมอหมอที่โรงพยาบาลสุรินทร์บอกตายแน่นอนไม่รอดพอสักตีสี่ตีห้า แกบอกว่าแม่เนี่ยลุกขึ้นนั่งบอกเพราะว่าเราได้สัญญาไว้ไงว่าเอาชีวิตของเรา
พอแม่หายเพราะได้สัญญาไว้ว่าขอให้เอาชีวิตของเราไปแทน กลัวไหมครับว่าเราจะต้องตายแทนแม่จริงๆ
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยกลัวมากเลยพอคนเรามันมีสติแล้วมันไม่อยากตายหรอก แต่ว่าระหว่างตายกับบวชจะเอาอะไร ถ้าบวช ได้ จะไม่ตายผมก็เลยตัดสินใจบวชเข้ามาในพุทธศาสนาที่วัดพุทธรัตนารามเมืองเคลเลอร์รัฐเท็กซัสนะครับ
ถามถึงช่วงแรกๆที่บวชว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
พอบวชเข้าไปในการปฏิบัติแรกๆเนี่ยมันเบาสบายเลย คือมันเหมือนกับว่า ปล่อยวางหลายอย่าง และที่สำคัญที่ได้เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์และภาวนาเนี่ย มันได้เห็นอะไรที่แบบทำให้เรามีจิตใจที่มั่นคงที่อยากจะอยู่ต่อในพระบวรบวรพระพุทธศาสนา
หลวงพ่อได้เรียนรู้อะไรจากการบวชบ้างครับ
โอ้ได้เห็นว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ย มนุษย์เราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลย อย่างที่หลวงพ่อสอนเด็กว่า basic need for being มนุษย์เนี่ย ต้องการเพียงแค่ ปัจจัยสี่อย่างที่เล่านะแต่จริงๆแล้วมันต้องปัจจัยห้าอย่างเช่นต้องการอากาศหายใจเท่านั้นมีน้ำดื่มที่บริสุทธิ์ มีอาหารที่เป็นอินทรีย์มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแค่นี้เอง ปัจจัยที่มนุษย์ต้องการ
ทราบมาว่าก่อนที่จะมาจำวัดอยู่ที่นี่ หลวงพ่อเคยจำวัดอยู่ที่วัดพระธาตุดอยผาส้ม จังหวัดเชียงใหม่มาก่อน เป็นมาอย่างไรถึงไปอยู่ที่วัดพระธาตุดอยผาส้มครับ
เนื่องจากหลวงพ่อมีความรู้ทางการศึกษาและมีความรู้ในการอบรมพัฒนาอยู่แล้วหลวงพ่อก็เลยให้อบรมเด็กและเยาวชนขณะที่เรากำลังอบรม เด็กๆและเยาวชนอยู่เนี่ย มีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อพระอาจารย์สรยุทธ์หรืออาจารย์โต้งซึ่งบวชมาจากอเมริกาด้วยกันเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทูลเนี่ยไปภาวนาอยู่ที่ดอยผาส้ม ท่านก็โทรมาบอกว่าท่านขึ้นไปช่วยผมหน่อย ทำอะไรอ่ะท่านจบเกษตรมาจบแม่โจ้จบเกษตรท่านมีความเชี่ยวชาญเกษตรอยู่มาช่วยผมหน่อยสิ
ไม่ทราบว่าหลวงพ่อขึ้นไปช่วยอะไรที่วัดพระธาตุดอยผาส้มครับ
ตอนแรกก็ไปดับไฟป่า ปกป้องคุ้มครองผืนป่าที่คนรุกเข้ามา ไฟป่าเกิดขึ้นก็ดับไฟ แต่ในที่สุด สิ่งที่มันจะยั่งยืนได้เรามาคิดได้ว่าโอ้ที่เขาต้อง เผาป่าที่เขาต้องเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเพราะ เขาปลูกพืชเชิงเดี่ยวเขาไม่รู้ว่าวิธีที่จะทำให้ความสมบูรณ์หรือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาอย่างไรเนี่ยหลวงพ่อก็เลยโอ้ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี่สำคัญที่สุดเป็น ปฐมเหตุที่ทำให้หลวงพ่อได้ตัดสินใจศึกษาเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงเพื่อที่จะนำมาในการพัฒนาชุมชน
ถึงตอนนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่า จุดเริ่มต้นในการเป็นพระนักพัฒนาชุมชนของหลวงพ่อสังคมนั้นเป็นมาอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับว่า พระนักพัฒนาท่านนี้จะนำปรัชญาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้กับหมู่บ้านและชุมชนอย่างไร อดใจรอกันสักครู่แล้วมาติดตามต่อในช่วงหน้าครับ
ส่วนใหญ่แล้วไม่เข้าใจว่าการศึกษาทางเลือกนี่มันมันมีสัดส่วนมีส่วนย่อย ดังนั้นหลวงพ่อต้องมาทำความเข้าใจกับสำนักงานเขตพื้นที่ใหม่ มาเริ่มเขียนหลักสูตรให้เขาเรียกให้ fit in หรือให้ให้เหมาะสมกับพื้นที่